ประโยคที่ทุกคนเห็นเนี่ยนะคะไปเขียนใช้ในเขียนใน B1 ได้นะคะ กดเซฟไว้นะคะ ทีนี้มันแปลว่าอะไรนะคะ มันแปลว่าสังคมเนี่ยได้รับผลกระทบ er preget av จากการที่ bruk og kast mentalitet นะคะอ่ะคำนี้แหละไปได้ B1 แน่นอน <laughs> มันคืออะไร มันคือการที่สังคมเนี่ยเรียกว่าอะไรดีเราเนี่ยใช้เงินกันแบบว่าโดยที่ไม่คิดถึงในอนาคตอะค่ะ ของที่ไม่จำเป็นก็ซื้อซื้อของใหม่ตลอดไง ของเก่ายังไม่ทันได้แบบว่าพังเลยก็เอาไปทิ้งแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งๆที่มันอาจจะซ่อมได้อะไรได้อย่างเงี้ยค่ะ เราก็ทิ้งแล้วไม่เอาแล้วซื้อใหม่ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยคือสังคมไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรดี นึกภาษาไทยไม่ออกรู้ แต่ว่ามันเป็นสังคมที่เราแบบว่าใช้กันแบบซื้อของกันแบบ unødvendig ก็คือแบบไม่จำเป็นนะคะ ก็มีเงินนะเนอะก็เอาเครดิตมาใช้อะไรเงี้ยเอา credit card มาใช้แล้วก็ซื้ออะไรเงี้ยซื้อของใหม่ทั้งที่ของเก่ายังดีอยู่นะคะมันก็จะอธิบายได้ประมาณนี้ค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากแชร์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ